สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามี mod น่าเล่นน่าเล่นมาแนะนำอีกแล้ว ซึ่งเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ซิมของเรามีงานเทศกาลดนตรีประจำสัปดาห์ แล้วก็มีท่าร้องเพลงใหม่ๆเข้ามาด้วย กับ mod ที่มีชื่อว่า Music Festival and Concert Mod ของคุณ Mercuryfoam ค่ะ ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยซิมจะสามารถไปงานเทศกาลดนตรีประจำสัปดาห์ได้ แล้วในคำสั่งร้องเพลงเนี่ยก็จะมีแอนิเมชันท่าร้องเพลงใหม่ๆเข้ามาอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันตอนนี้ วันที่เราอัดคลิปในเกมเนี่ยจะตรงกับวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆจนถึงวันอาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ฟังก์ชันคำสั่งร้องเพลงให้ดูก่อน ปกติถ้าเราเอามาไปคลิกที่ไมค์เนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งร้องเพลงต่างๆขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้เนี่ยจะมีคำสั่ง Round Dog Concert ขึ้นมา พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีเพลงให้เราเลือกทั้งหมด 5 เพลงด้วยกัน ในระหว่างที่เรากดร้องเพลงเนี่ยก็จะช่วยพัฒนาทักษะ skill การร้องเพลง แล้วก็ถ้าใครที่มีภาค Get Famous เนี่ยก็จะเพิ่มความมีชื่อเสียงด้วย เพลงที่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ skill การร้องเพลงของตัวซิมเราด้วยนะ ถ้า skill การร้องเพลงยังไม่ถึง 6 เนี่ยก็จะขึ้นมาแค่ 3 เพลง ถ้าเกิด 7 ก็จะขึ้นมา 4 แล้วก็ถ้าเกิดเกิน 9 ขึ้นไปเนี่ยก็จะขึ้นมา 5 เพลง นอกจากนี้ mod ยังมีตัวเวทีขนาดเล็กมาให้ด้วยนะคะ เราสามารถเอาไปตั้งไว้ตามล็อตต่างๆที่เราต้องการได้ อันนี้เราลองกดอีกหนึ่งคำสั่งให้ดู ใน mod จริงๆเนี่ยท่าเต้นแล้วก็ท่าร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะคะ แล้วก็จะมีเพลงมาให้เราฟังจริงๆด้วย ที่สำคัญเพลงเพราะมากค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราชอบมาก อันนี้จะเป็นไนท์คลับนะคะ เราลองวางไมค์ไว้บนเวที เดี๋ยวจะแปะสถานที่ให้ จากที่เราลองเล่นมาเนี่ย เราจะชอบวางไมค์ไว้ที่ไนท์คลับนะคะ แล้วก็ให้ซิมมาร้องเพลงที่นี่ ยิ่งถ้าเกิดว่าซิมของเราเป็นดาราหรือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ย ก็จะมีคนมาดูเยอะมากๆ พอทำแบบนี้แล้วก็จะได้ feel มางานคอนเสิร์ตจริงๆเลย บรรยากาศด้านหน้าเวทีก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พอดีว่าพื้นที่ที่เราจัดเนี่ยมีดารามาดูด้วยนะคะ บรรยากาศข้างล่างมันก็เลยจะดูวุ่นวายนิดนึง โอเค แล้วก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอย วันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ในเกมนะคะ ซึ่งงานเทศกาลเนี่ยเขาจะจัดประมาณบ่ายๆ ส่วนประมาณเที่ยงเนี่ยจะมี pop-up แจ้งเตือนเข้ามาว่ามีงานเทศกาลในเมือง แล้วพอเรารอไปสักพักประมาณสักบ่ายโมงอะค่ะ ก็จะมี NPC สุ่มโทรเข้ามาหาเราเพื่อชวนเราไปงานเทศกาล ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้ซิมนั่งดูข่าวรอไปก่อนละกัน ทีวีอันนี้ได้มาจาก quest ฤดูหนาวที่เพิ่งทำล่าสุดเลยนะ พอดูข่าวไปสักพักหนึ่งด้านบนมุมขวาก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ เขาบอกว่า The Music Festival is in town นะคะ มีสายโทรเข้ามาแล้วค่ะประมาณเที่ยง 50 แต่ว่าบางรอบที่เราเล่นน่ะก็เกือบบ่ายเลยนะที่โทรมา NPC เขาก็จะสุ่มโทรหาเราแล้วก็บอกว่ามีงานเทศกาลกำลังจัดขึ้นที่ Willow Creek แล้วก็กดไปกับซิมได้เลย วาร์ปมาที่สวนดอกแมกโนเลียในเมืองวิลโลกรีนก็จะมี pop-up ขึ้นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่งานซิมเซกชัน
รวมกลุ่มก้อนบริเวณเวทีเพื่อสนุกไปกับการแสดงสดมากมาย งานเทศกาลจะจัดขึ้นตลอดทั้งวัน ลากยาวจนถึงกลางคืน หลังจากนั้นซิมของคุณจะได้มีโอกาสขึ้นเวทีแล้วก็แสดงฝีมือตัวเองได้ ระหว่างที่คุณอยู่ในงานนี้อย่าลืมจับจองของที่ระลึกหาเพื่อนใหม่ ให้กำลังใจศิลปินที่ชอบและตักตวงแรงบันดาลใจทางดนตรีที่มีอยู่ทั่วทุกมุมของหากซิมของคุณสังสรรค์หนักเกินเบอร์ไปนิดก็ยังมีเต็นท์ให้พักงีบสั้นๆ และเปลี่ยนชุดได้ ร้านอาหารตั้งขายของว่าง และร้านแผงลอยให้เลือกซื้อสินค้าพกพา รวมถึงเสื้อยืดสำหรับแฟนคลับ ขอให้สนุกและเพลิดเพลินไปกับการแสดงนะ
ถ้าเรากดตกลงไปเนี่ยซิมก็จะรีบวิ่งไปยังสถานที่ที่ทำการแสดงนะคะ อันนี้เรามีการแอบโกงสภาพอากาศนิดนึงเพราะว่าตอนที่มาถึงเนี่ยมีฝนลงค่ะ ตอนนี้ซิมเราวิ่งมาอีกมุมหนึ่งของสวนสาธารณะเลยค่ะ บรรยากาศภายในงานเนี่ยด้วยความที่งานเขาจัดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เพราะฉะนั้นก็จะมีเต็นท์นอนให้มีทั้งหมด3เต็นท์ด้วยกัน เราสามารถคลิกคำสั่งงีบหรือว่านอนหลับก็ได้ ถัดมาก็จะมีห้องน้ำค่ะ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแผงลอยขายของนะคะ วันนี้มีคริสตัลขาย ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยระบบขายของเขาจะสุ่มเอานะคะ บางรอบที่เรามาก็จะมีการขายกบด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขายเหมือนจะเป็นขายอาหารค่ะ ซึ่งก็สามารถสั่งอาหารแล้วก็ต่อรองราคาได้ อาหารที่มีมาให้เนี่ยก็เยอะมากเลยค่ะ ถัดมาข้างๆกันจะเป็นร้านขายของที่ระลึกก็จะมีเสื้อขายด้วย อันนี้ที่เห็นซิมกางร่มเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะ เราก็เลยโกงสภาพอากาศ ซิมเขาก็เลยยังปรับตัวไม่ทัน เราลองซื้อเสื้อให้ซิมใส่ แต่ว่ากางเกงที่เราใส่เนี่ยมันเป็น mod นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเห็น เป็นตัวเข็มขัดออกมา แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีกรอบ เสื้อแต่ละตัวก็จะราคาไม่เท่ากันนะ อย่างอันนี้เราลองซื้อเป็นเสื้อสีส้มให้น้องซิมใส่ ความต่างน่าจะเป็นด้านหน้านะที่จะมีลายต่างกันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ว้าไปเปลี่ยนกางเกงมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านบนเวที ถ้าเราเอาเมาส์ไปคลิกที่เวทีเนี่ย เราจะสามารถคลิกคำสั่งเต้นใกล้เวที หรือว่ารวมตัวกันรอบๆเวทีก็ได้ ถ้าไปคลิกที่ตัวนักเปียโนค่ะ ก็จะมีคำสั่งถ่ายรูป หรือว่าจะให้กำลังใจเขา ปรบมือ หรือว่าจะตื่นเต้นไปพร้อมๆกับเขาก็ได้เหมือนกัน ถ้าคลิกถ่ายรูปก็จะถ่ายได้อยู่ประมาณ 5 รูป แล้วก็รูปที่ได้เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในช่องเก็บของของตัวซิมเรา เซฟนี้ที่เรารีวิวเนี่ยมันจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ อันนี้เราคลิกให้เขาไปปรบมือให้กำลังใจนักแสดง แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยทำตามคำสั่งเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าซิมที่เราเล่นเนี่ยเราให้เขาเป็นนักแสดงแล้วก็มีชื่อเสียงเนาะ มันก็เลยอาจจะมีบั๊กนิดนึง เพราะว่าคนมันจะเยอะเกินไปแล้วก็มีแบบแฟนคลับมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นบรรยากาศปกติก็จะเป็นเหมือนคุณพี่เสื้อดำคนนี้ค่ะที่ยืนโบกไม้โบกมือ ขอสารภาพอีกหนึ่งอย่างค่ะ ปกติเวลาที่เราพาซิมมาเนี่ย เวลานักเปียโนลงเราก็มักจะให้ซิมกลับบ้านเลยนะคะ เพราะมันก็เย็นแล้ว ไม่แน่ใจว่าต่อจากนี้จะมีนักร้องขึ้นมาร้องเพลงเพิ่มอีกหรือเปล่า แต่ที่ไปอ่านรายละเอียดของ mod เนี่ยเหมือนจะมีนักร้องด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครลองไปเล่นแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ หลังจากที่เรารับชมการแสดงเสร็จก็จะมี buff อารมณ์ขึ้นมา ก็จะเป็น buff อารมณ์มีความสุขจากการชมการแสดงเปิดงาน ซึ่งจริงๆ อันนี้เนี่ยเรามีการกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ารอบที่แล้วที่อัดเนี่ยมัน bug เนาะ อันนี้ก็คือเราลบค่าความมีชื่อเสียงของซิมเราทิ้งหมดเลยนะคะ บรรยากาศที่ควรจะเป็นก็ประมาณนี้เลยค่ะ ซิมก็จะตั้งใจฟังเพลงกัน บางคนก็เต้น บางคนก็โบกไม้โบกมือแล้วก็ปรบมือค่ะ ประมาณนี้ ถัดมาเป็นวิธีการดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เราโหลดใน Patreon ค่ะ ในหน้านี้ก็จะมีการอธิบายรายละเอียดของ mod เอาไว้นะคะ ว่างานเนี่ยจัดทุกๆวันอาทิตย์ แล้วก็สามารถจ้าง NPC เนี่ยมาร้องเพลงข้างบนได้ นี่ก็จะเป็นภาพรีวิวต่างๆ จากที่เราลองอ่านนะเขาบอกว่าตัว Sim Section ที่เป็น Music Festival อะค่ะ มีแค่base game ก็สามารถเล่นได้ แต่เราไม่แน่ใจว่าคำสั่งที่เป็นร้องเพลงอะจะต้องมีภาคเสริมด้วยไหม ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปอ่านจากหน้านี้ได้นะคะ พอเลื่อนลงมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าเลเวล1จะมีแค่ 3 เพลง เลเวล7จะมี 4 แล้วก็เลเวล9ขึ้นไปก็จะมี 5 เพลง สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องโหลด mod ที่ชื่อว่า XML Injector ด้วยนะคะ ในหน้านี้ Creator เขาแปะไว้ให้แล้วตามลิงก์ Creator ได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างสุดก็จะเจอตัว
จากนั้น
mod ปกติที่ต้องดาวน์โหลดค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเวทีที่ mod เขาให้มานะคะ จะหาซื้อได้ในโหมดสร้างชื่อก็เป็นตามนี้เลย ฟังก์ชันของเวทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยเราสามารถคลิกเช่า stage ได้นะคะ 24 ชั่วโมง สามารถกด Set Effect ได้ตามที่เราต้องการ เอฟเฟกที่เขามีมาให้ก็ตามนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นควันนะคะ เป็นไฟสีฟ้า สีส้ม แล้วก็จะมีเป็นฟองด้วย หรือถ้าไม่ต้องการเอฟเฟกก็กด None ได้เลย ถ้าเรากดเช่า stage ก็จะเสียเงิน 1,000 ซิมนะคะ จากนั้นก็จะมีคำสั่งให้เราคลิกมาที่นี่ พอเรากดเข้าไปเนี่ยซิมก็จะเดินขึ้นมาบนเวที หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อเปียโนหรือว่าซื้อไมค์มาวางก็ได้นะคะ พอเราวางของพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกที่ไมค์ก็จะมีคำสั่งคอนเสิร์ตที่เราให้ดูเมื่อต้นคลิปอะค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วซิมก็จะขึ้นมาทำการร้องเพลง จากนั้นก็จะมี NPC เนี่ยมายืนโบกไม้โบกมือให้ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว mod ในวันนี้ ส่วนตัวเรารู้สึกว่า mod เนี่ยเพิ่มสีสันให้กับเกมได้เยอะมากนะคะ แค่เอาไมค์ไปตั้งตรงไหนก็สามารถร้องเพลงแสดงคอนเสิร์ตได้ทุกที่เลย ถ้าชอบคลิปประมาณนี้สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาป้ายยาใหม่นะ